iPhone 13 ราคาเท่าไหร่ เข้าไทยตอนไหน ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ในเดือนกันยายนที่กำลังจะถึงนี้ เรียกว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างน่าสนใจในวงการสมาร์ทโฟน เพราะมีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องว่า Apple เตรียมที่จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดหรือ iPhone 13 Series นั่นเอง โดยก่อนหน้านี้เคยทำข่าวรวมฟีเจอร์ใหม่ที่เราอาจได้เห็นใน iPhone 13 ไปแล้ว ซึ่งหลายท่านก็คงอาจจะอยากทราบว่า iPhone 13 แต่ละรุ่นมีราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และจะเข้าไทยช่วงใดไปหาคำตอบกันเลยครับ iPhone 13 ราคาเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้เคยมีรายงานจาก TrendForce เปิดเผยออกมาให้ทราบกันเกี่ยวกับรุ่นความจุ iPhone 13 Pro และ Pro Max ที่จะมาพร้อมกับความจุสูงสุด1 เทราไบต์เป็นครั้งแรกของ iPhone พร้อมกับสเปคที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นทั้งหน้าจอแสดงผลที่มีค่า refresh rate ระดับ 120 Hz ชิปเซ็ต Apple A15 ระดับ 5 นาโนเมตรที่ประมวลผลได้เร็วขึ้น ไปจนถึงแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นกว่าเดิม โดย TrendForce ระบุว่าแม้ Apple จะอัปเกรดสเปคใหม่ยกชุด แต่ยังคงตรึงราคาวางจำหน่าย iPhone 13 ให้เท่ากับราคา iPhone ซึ่งเท่ากับว่าราคาเริ่มต้นของ iPhone 13 ในสหรัฐแบบไม่บวกภาษีประจำแต่ละรัฐจะเป็นดังนี้ iPhone 13 mini 64 GB ราคา 649 ดอลลาร์ 128 GB ราคา 699 ดอลลาร์ 256 GB ราคา 799 ดอลลาร์ iPhone 13 64 GB ราคา 749 ดอลลาร์ 128 GB ราคา 799 ดอลลาร์ 256 GB ราคา 899 ดอลลาร์ iPhone 13 Pro 128 GB ราคา 999 ดอลลาร์ 256 GB ราคา 1,099 ดอลลาร์ 512 GB ราคา 1,299 ดอลลาร์ 1 เทราไบต์ราคา 1,699 ดอลลาร์ iPhone 13 Pro Max 128 GB ราคา 1,099 ดอลลาร์ 256 GB ราคา 1,199 ดอลลาร์ 512 GB ราคา 1,399 ดอลลาร์ 1 เทราไบต์ราคา 1,799 ดอลลาร์ หมายเหตุ ราคารุ่นความจุ1เทราไบต์ของ iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max เป็นการคาดการณ์โดยอ้างอิงจากจำนวนเงินที่ต้องจ่ายเพิ่ม หากต้องการเพิ่มความจุจาก 256 GB เป็น 512 GB ในรุ่น 12 Pro และ Pro Max ที่ต้องเพิ่มเงิน 200 ดอลลาร์ เท่ากับว่ารุ่นความจุ1เทราไบต์อาจต้องเพิ่มเงินราว 400 ดอลลาร์ หากต้องการอัปเกรดความจุ 512 GB การที่ Apple จะเปิดราคาวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาเท่ากับ iPhone รุ่นก่อนก็มีความเป็นไปได้สูง เนื่องจากย้อนรอยกลับไปดูในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา Apple มีการปรับราคาขายของ iPhone รุ่นเริ่มต้นใหม่ที่ 699 ดอลลาร์ ในวงเล็บ iPhone 11 และ iPhone 12 หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยดันราคาขายของ iPhone รุ่นเริ่มต้นแห่งปี 2018 อย่าง iPhone XR ไปแตะระดับ 749 ดอลลาร์มาแล้ว ก่อนที่จะปรับราคาขายให้ถูกลงในปี 2019 และปี 2020 ตามลำดับ iPhone 13 ราคาไทยเท่าไหร่ หากข้อมูลด้านราคาวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาเป็นความจริง ก็หมายความว่าราคาของ iPhone 13 ในประเทศไทยก็อาจจะเท่ากับรุ่น iPhone 12 Series เนื่องจากเมื่อปีที่ผ่านมา Apple เพิ่งจะมีการปรับราคาวางจำหน่าย iPhone 12 Series ให้สูงขึ้นจากรุ่นเดิม 1,000 บาท จึงทำให้ไม่น่าจะปรับราคาให้สูงขึ้นอีกในปีนี้ทำให้ราคาของ iPhone 13 Series ในประเทศไทยน่าจะเป็นดังนี้ครับ iPhone 13 mini ราคาคาดการณ์ในไทย 64 GB 25,900 บาท 128 GB 27,900 บาท 256 GB 31,900 บาท iPhone 13 ราคาคาดการณ์ในไทย 64 GB 29,900 บาท 128 GB 31,900 บาท 256 GB 35,900 บาท iPhone 13 Pro ราคาคาดการณ์ในไทย 128 GB 36,900 บาท 256 GB 40,900 บาท 512 GB 48,900 บาท 1 TB 56,900 บาท iPhone 13 Pro ราคาคาดการณ์ในไทย 128 GB 39,900 บาท 256 GB 43,900 บาท 512 GB 51,900 บาท 1 TB 59,900 บาท iPhone 13 จะเข้าไทยตอนไหน ระยะหลังมานี้ Apple นำ iPhone เข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยค่อนข้างเร็ว อย่างในกรณีของ iPhone 12 Series ซึ่งเปิดตัวทั่วโลกเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2020 ก่อนที่จะเปิดให้สั่งจองในประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2020 ซึ่งเท่ากับว่าเราต้องรออย่างน้อย 45 วันกว่าที่ iPhone รุ่นใหม่จะเข้าไทย ซึ่งหากอ้างอิงจากรายงานล่าสุดที่ระบุว่า iPhone 13 Series จะถูกเปิดตัวในวันที่ 13 หรือ 14 กันยายน 2021 ก็ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าในวันที่ 28-29 ตุลาคม 2021 ทาง Apple อาจจะเปิดให้สั่งจอง iPhone 13 Series ในประเทศไทยนั่นเอง ความเป็นไปได้ว่า iPhone 13 Series อาจจะเข้าไทยช้ากว่าที่กำหนด หรืออาจส่งมอบเครื่องได้ช้ากว่าเดิม เนื่องจากในปี 2021 ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนหลายๆ ต่อหลายๆ แบรนด์ประสบปัญหาด้านการขาดแคลน material สำหรับผลิตชิปเซ็ตเพื่อใช้ในสมาร์ทโฟน จะเห็นได้จากการเปิดตัว และการวางขายมือถือเรือธงของหลายแบรนด์ที่ค่อนข้างล่าช้าเมื่อเทียบกับปี 2020 อย่างไรก็ตาม ข้อมูลด้านราคาวางจำหน่าย รวมถึงกำหนดการวางจำหน่ายเป็นข้อมูลที่ทีมงานวิเคราะห์ โดยอ้างอิงจากข่าวและข้อมูลล่าสุดเท่าที่มีอยู่เท่านั้น ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่า iPhone 13 Series จะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ซึ่งอีกไม่นานเราคงจะได้ทราบกันแล้วครับ ข้อมูลอ้างอิง iDrop New Tom Guide Take Base อัปเดตข้อมูลข่าววันที่ 5 สิงหาคม 2021 Apple เพิ่มฟีเจอร์รายงานผู้ปกครองเมื่อเด็กได้รับหรือกำลังส่งภาพโป๊ Apple เพิ่มฟีเจอร์ในแอป Message โดยเพิ่มปัญญาประดิษฐ์สำหรับวิเคราะห์หาภาพโป๊ Sexually Explicit ในแชท เมื่อปัญญาประดิษฐ์ตรวจพบภาพที่เข้าข่าย ในกรณีได้รับภาพตัวแอป Message จะเบลอภาพออก หากเด็กกดขอดูภาพจะขึ้นหน้าจอเตือน หากยืนยันดูภาพจะส่งข้อความแจ้งผู้ปกครอง ส่วนในกรณีส่งภาพหน้าจอจะขึ้นคำเตือนทันที และจะส่งข้อความแจ้งผู้ปกครอง หากเด็กยืนยันส่งภาพ ฟีเจอร์นี้ใช้กับบัญชี iCloud แบบ Family เท่านั้น และจะใช้งานได้ทั้งบน iPhone iPad และ Mac ที่มา Apple และอีกหนึ่งแหล่งข่าวบอกว่าเป็นทางการ Apple เปิดตัวระบบสแกนภาพโป๊เด็กบน iPhone iPad บล็อกการค้นหาผ่าน Safari Siri ด้วย Apple เปิดตัวระบบสแกนภาพถ่ายเพื่อหาภาพอนาจารเด็ก Child Sexual Abuse Material CSAM บน iPhone และ iPad อย่างเป็นทางการ พร้อมกับเพิ่มระบบบล็อกคำค้นที่เกี่ยวข้องกับภาพโป๊เด็ก Safari และ Siri ทั้งบน Apple Watch iPhone iPad และ Mac ตรงตามที่ Matthew Green นักวิจัยความปลอดภัยไซเบอร์นำข้อมูลมาเปิดเผยเมื่อวันนี้ 5 สิงหาคม 2021 ระบบสแกน CSAM จะทำงานสแกนภาพก่อนจะอัพขึ้น iCloud เท่านั้น โดย Apple ระบุว่าเป็นการรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ เนื่องจากไม่ต้องสแกนภาพบนคลาวด์โดยตรง เมื่อสแกนแล้วจะแสดงรายการที่ตรงกับฐานข้อมูลภาพโป๊เด็กจากหน่วยงานรัฐ เรียกว่า Safety Voucher แล้วอัปโหลดขึ้น iCloud ไปพร้อมกับภาพ เมื่อภาพอัปโหลดขึ้น iCloud จะตรวจสอบว่าจำนวนภาพที่ตรงกับฐานข้อมูลเกินกำหนดหรือยัง หากเกินแล้วจะมีพนักงานของ Apple มาตรวจสอบ และหากยืนยันว่าเป็นภาพโป๊เด็กจริง ก็จะรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่า Apple ยกเลิกโครงการเข้ารหัสบน iCloud แบบ End-to-End เปิดให้ทางหน่วยงานรัฐสามารถขอข้อมูลผู้ใช้จาก Apple โดยตรงได้ การสร้างระบบแจ้งเตือนที่ซับซ้อนเช่นนี้ จึงดูไม่จำเป็นนัก เพราะในความเป็นจริง Apple ก็สแกนภาพบน iCloud ได้โดยตรง แต่กระบวนการซับซ้อนเหล่านี้ช่วยให้ Apple มั่นใจได้ว่าพนักงานที่เกี่ยวข้องจะไม่เข้าไปดูข้อมูลผู้ใช้โดยไม่จำเป็น กระบวนการสแกนภาพใช้อัลกอริทึม Neural Hack ที่สามารถจับภาพได้แม้ถูกแปลงบางส่วน เช่น การหมุนภาพ เอากล้องมาถ่ายภาพจากหน้าจอ หรือการวางลายน้ำทับภาพ นอกจากการสแกนภาพแล้ว Apple ยังอัปเดต Siri และ Safari ให้แจ้งเตือนผู้ใช้ เมื่อพยายามค้นหาคำที่เกี่ยวข้องกับภาพอนาจารเด็ก พร้อมกับขึ้นลิงก์สายด่วนให้ความช่วยเหลือผู้มีความคิดและพฤติกรรมเสี่ยง Apple เตรียมอัปเดตใส่ฟีเจอร์นี้บน iOS iPadOS watchOS และ macOS ภายในปีนี้ ที่มา Apple และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ